I feel just like a kite, but one without a string, one that is floating around. I don't know what tomorrow will bring.
ชื่อคเชน วงแหลมทองครับหรือชื่อเล่นชื่อเชน
I feel just like a bird,
หรือชับบี้เชนครับ
but one without a home,
ครับผม วันนี้ตื่นมาก็กิจวัตรที่ทำ
one that is floating over endless oceans,
บ่อยๆ ก็ค งจะชงกาแฟก่อนนะครับ อันดับแรก
empty horizons, no rest inside.
ชงกาแฟเปิดเพลง
What does it mean
พาหมา ไปขี้ ถ้าวัน ไม่มีงานก็จะ
when you say you wanna
นั่งกิจวัตรก็จะนั่งอย่างเงี้ยครับ
free,
แล้วก็อาจจะดูหนังสืออะไรไปเรื่อย
free to sing, free to
ครับมาแต่ส่วนวันนี้ก็น่าจะ
take a glance
คงจะต้องเตรียม
in a world that's free of me?
เพลง เพราะว่ารับปาก
Then you say,
เพื่อน ไว้ที่เพื่อนก็คือพวก ควยเรคคอร์ดนะ ครับ วันนี้เป็นงานวันฮาโลวีนจะไปเปิดครับ ก็
then you
คงต้องเตรียมตัวหน่อยทำการบ้านหน่อย เดี๋ยวจะอายเขา ก่อนที่จะไปเปิดเพลงที่แบดโมเทลก็ มีไปประชุมที่วิชันนารีก่อน ก็ไปแชร์ไอเดียกันไปทำอะไรกัน
Direction, yeah.
ร้อนนะวันนี้แดดร้อน
You're moving in the wrong
มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปเล่นสักวิ่งสัก10 นาที 5 นาที 10 นาที
You're moving in the wrong direction. Moving in the wrong direction, yeah.
ให้เวลามันแค่นี้แหละ หลังจากนั้นก็นอนแล้ว
You're moving in the wrong direction. So far away from me.
เฮ้ย ลืมกุญแจไว้อย่างนี้ จอดรถณตอนนั้นเราแค่รู้ว่าการถ่ายรูปมันคือการถ่ายงานศพ งานแต่งงาน เรารู้แค่นั้นเพราะว่าตอนเด็กเราบ้านเราญาติเราเขาเป็นตากล้องถ่ายพวกหนังสือพระที่บ้านทำหนังสือพระด้วย เราก็จะเห็นเขาแค่ถ่ายรูปพระเราไม่รู้เลยว่ามันเป็นแขนงหนึ่งของงานการทำงานศิลปะ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบคิด การถ่ายรูปมันก็เหมือนเป็นแค่พู่กันกับแปรงที่เอามาบนภาพแต่เราไม่ได้เป็นคน เป็น paint หรือ drawing ที่วาดเหมือน เราเป็นคนที่ ฉาบฉวยอะไรเงี้ย ก็พอจบทางเบเกอรี่เขาก็ทางหนังสือแคชเขาก็โอเครับเรามาทำงาน จบมาด้วยความ pure มาก pure คือ ไม่ได้สนใจในเรื่อง ทฤษฎีของความคมชัด ถ่ายขอให้ติดอ่ะ ถ่ายขอให้แบบรู้สึกว่า feel mood อย่างเดียวเรื่องของ mood เรื่องของอะไรเลย ซึ่งก็จะโดนด่าประจำพอเป็นหนังสือจริงๆอะ หลังๆก็จะโดนด่าว่า มันใช้งานไม่ได้เยอะ เฮ้ยเดี๋ยวให้มันนะ ยกไอ้ปรินเตอร์ เดี๋ยวต้องปริ้น
เขาบอกว่าด้าน ฉาก
เราอยากจบมาแล้วเป็นช่างภาพ
หยาบหน่อย
ไม่เอารูปนี้ดีกว่านะ
แฟชั่น แต่แล้วมันก็ทำมันก็เป็นไม่ได้ไง เป็นอะไรไม่ได้เลย เป็นได้แต่ตากล้องแบบนี้ จนเพื่อนที่แบบสนิทเขาก็กลับมาจากอังกฤษเขามาคุยกัน มันก็บอกว่า เอ้ยมึงไม่ต้องไปถ่ายหรอกแฟชั่น มึงถ่าย portrait ดีกว่ามึงถ่าย portrait คนดูแล้วมันดูดีกว่าอะไรเงี้ย แฟชั่นมึงไม่ได้เป็นคนแบบ born to be fashion น่ะอย่าไปกระแดะเลย มึงกระแดะมันก็ยิ่งแบบมึงดูดัดจริตอะไรเงี้ย มันก็เป็นคำหนึ่งที่แบบเราติดอยู่ตลอด คือหลังจากนั้นเราก็จะศึกษาแต่งาน portrait ดูแต่งานรูปถ่ายคนเราไม่ได้ดูถึงเรื่องของว่าแฟชั่นต้อง pose ยังไงอะไร ดูถึงอารมณ์อย่างเดียวดูหาหนังหาทุกอย่างดู เวลาเราทำงานแต่ละอย่างเราจะเอาแบบเอาแรงบันดาลใจจากพวกหนัง MV หนังสืออะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้เอามาจากสิ่งที่คิดขึ้น เราจะหาพวกนั้นมาเป็นตัวกระตุ้นในการคิดก่อน กินได้นะ จะพาไปกิน เตี๋ยวเรือรส จัด เจอปะเนี่ยนะ เรือพี่ไง ฮะ ต่อไปผมเขาจะไม่เป็นผู้ช่วยเขาจะเป็นดารา อันนี้เขาประกบโดมมาแล้ว
เห็นแล้วฮะ
ทำจนหนังสือมันปิด ได้อยู่ประมาณปีหนึ่ง ปิดตอนนั้นก็ออกมาเป็นฟรีแลนซ์ก็โอกาสดีได้ถ่ายปกเทป เริ่มได้ถ่ายปกเทป วงตะก้า ถ่ายเสร็จปกเทปออกมา ไอ้เหี้ยไม่มีรูปกูเลย <laughs> เป็นรูปตะกร้าอยู่หน้าปก <laughs> กูก็ ก็แปลกดีอะไรเงี้ย ก็หลังจากนั้นก็ได้ถ่ายปกอื่นก็มีคนชวนอะไรเงี้ยไอ้เพื่อนที่กลับมาจากอังกฤษ ก็มานั่งคุยกันมันก็พอดีมีคนแนะนำเข้าไปคุย ให้ทำโปรเจกต์ กับก้านคอขับ ตอนนั้นเลยได้ทำโปรเจกต์กับก้านคอขับก็คือตอนเปิดค่ายใหม่ ทำหนังสือรวมงานรวมแบบถ่ายว่ามีอะไรแบบมันขำๆมันถ้าเคยเห็นนะ ตอนนั้นก็เลยถ่ายทั้งเล่ม ซึ่งมันก็สนุกดีได้ทดลองได้อะไร ก็อันนั้นก็เลยกลายเป็นแบบผลงานชิ้นหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเป็น portfolio ชิ้นหนึ่ง นั่งของใคร คอย อย่าเพิ่งคอยเข้ามาหยุดนั่ง มีนั่ง มีนั่งลง เดี๋ยวนั่ง เอวนั่ง ยังนั่ง กินไป อยู่มาวันหนึ่งก็แบบเอ้ย บอกเพื่อนที่ทำ illustrate เพื่อนมันทำ illustrate ให้อเด เอ้ยกูอยากคืออเดมันเป็นความฝันของเราอยู่แล้วว่าเราอยากถ่าย portrait ในอเด ก็บอกมันไปก็เลยแบบพอดีเคยโทรไปที่อเดแล้วเขาก็ จะต้องให้ไปทิ้ง port แล้วด้วยความแบบเราแบบไม่อยากให้ทิ้งอ่ะเราอยากคุยอยากมีการสนทนาว่าเขารู้สึกยังไงจะจ้างเราไหมอะไร port เราก็จะติดหลังรถอยู่ตลอดเวลาก็ไม่ได้เข้าไปนัดสักที แล้ววันหนึ่งเพื่อนเราไปส่งงานพอดี บอกเฮ้ยเนี่ย มีพี่ปิงปองอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยมึง เอา port เข้ามาดิ ก็เลยขับไปตอนนั้นเอกมัยขับไปเลย ก็ไปนั่งคุยอะไรเงี้ย พี่เขา งานมันดีว่ะ สนใจทำประจำไหมอยากหาช่างภาพเพิ่ม นั้นติดอีโก้จัด ไม่เอาพี่อยากเป็นฟรีแลนซ์ อยากถ่ายปกเทปอยู่ จิโก้จิโก้ มึงกลับไปคิดแล้วกันเพราะว่าอีก3 เดือนพี่ว่าพี่จะรับประจำอะไรเงี้ย ก็เลย กลับมาคิด ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่เขาก็โทรมาอีก เฮ้ยมึงมาทำประจำไหม นั้นกำลังเล่นฟิตเนสอยู่ ไม่มีอะไรทำไงเข้ายิม ก็ได้พี่ ก็ตอบ มึงเข้ามาคุยกับพี่แล้วกันเรื่องเงินเดือน ก็สรุปว่าทำแล้ว ก็โทรไปบอกเพื่อนบอกแม่อะไรเงี้ยว่ากลับมาทำงานประจำก็ไปนั่งคุยก็เริ่มจากนั้นแหละ เขาก็ให้พี่ดู เรื่องไอเดียของถ่ายอเด บ้างแฮมเบอร์เกอร์ส่วนมากจะเป็นปกแฮมเบอร์เกอร์ถ้าส่วนใหญ่ช่วงยุคแรกๆที่จะคิดทำปกยังไงอะไรเงี้ย ก็เนี้ยแหละ ก็เป็นเรื่องของที่มาทั้งหมด เรียงแต่ว่าไม่ได้แบบเรียงอ่ะไม่รู้อ่ะเอาไปเอาตายอดับหน้าแล้ว แจ็ค
กำลังจะไปไหนครับพี่
ไป ประชุม ต่อก่อน พรุ่งนี้ไม่มีรถไฟเลยที่กลับบ้านเลย
ขับรถไปไว้บ้านเลย
โอเค ไม่เจอที่เนี่ย เราค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่องของโอกาสตัวเรา แต่เราเชื่อเรื่องของการที่เรา ขยันและพัฒนามากกว่า คิดที่จะ ทำอะไรแล้วเราก็ บ้ากับมัน บ้าให้แบบให้แม่งสุด คือไม่ต้องอาจจะสุดต้องร้อยอ่ะแต่ต้องสุดในเรื่องอะไรสักเรื่อง เช่นถ้ามึงสนใจ portrait มึงก็ต้องสุด มึงก็ต้องไม่ใช่แค่รู้ว่าถ่ายรูปยังไง มึงก็ต้องรู้จักคน รู้จักกริยาท่าทางเขา เขาเรียกเหมือนกับบุคลิกเหมือนมันไม่ใช่แค่มึงจะถ่าย มึงก็ต้องแบบบ้าในเรื่องของจิตวิทยาอีก ดูอีกว่าเฮ้ย จริงใจไม่จริงใจ แววตามันบอกหรือไม่บอก มันเป็นหุ่นหรือมันเป็นคนอะไรเงี้ย เขาเชื่อหรือไม่เชื่อ สิ่งที่นั่นอ่ะบุคลิกคนมันจะบอก หน้าตาฟีลลิ่งแววตามันจะบอกเขาคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่แค่ถ่ายรูป คือเราว่าใครๆก็ถ่ายได้หมดใครๆก็จับกล้องได้ใครๆก็ถ่ายรูปสวย แต่มันอยู่ที่ว่า คนที่ดูแล้วเขาสวยตามเราหรือเปล่า บางคนรูปสวยบางประเภทเราอาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้อินไปกับทางนั้น เราอาจจะอินไปกับอีกแบบ เหมือนคนทุกคนอ่ะ คุณอินไปทางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสนใจในเรื่องอย่างนั้น สมมติมึงชอบ แต่งตัวขาวเทาดำ มึงอาจจะเห็นเสื้อผ้าที่เป็นสี มึงอาจจะไม่ชอบ มันก็คล้ายกันกับงานรูปถ่ายงานต่างๆงานทั่วโลกอ่ะงานทุกแขนงของที่งานอ่ะที่เรียกว่างานอ่ะ มันคืออย่างนั้นแหละ คือคุณจะไป ดัดจริตให้เขามาชอบเหมือนมึงก็เป็นไปไม่ได้หรอก มันก็ต้องมีแบบ 2% ในความที่ไม่ชอบอยู่อะไรเงี้ย เนี่ยครับหนึ่งวันของผม
ส่วนเออเฟสครับ สวัสดีครับ อ๋อเช็ดเหงื่อหน่อยพี่เช็ดเหงื่อหน่อยครับ เอาหัวนมอีกข้างหนึ่งครับ เอานี่เป่งครับ เนี่ยหัวนมไม่หนึ่งครับเนี่ยหัวนมหน่อยครับ น้องรักน้องรักเออ เฮ้ยนี่อลันครับ เจ้าของร้านอลันรักมาก โอ้ย เอาตอนไหนอ่ะ โอ้โหกูว่าเทปนี้เชี่ยแย่แล้วอลันโดนพี่เชนหอมนี้